มักอายหลายอีหลีค่ะอาจารย์ค่ะ
มักผู้ใดล่ะ
มักอายหลายอีหลี
มักผู้ใด
มักไผก็สิยากน้ำเขาเดี๋ยวนี้
เอาก็ถามน้องก็คือ
บ่บอก
นั่นบ่บอกครับว่าโอ้ทรงผมมือนี่ไหม
บ่แม่นอันนี้อาจารย์
เที่ว่าเมื่อนี้
พี่เดือนมากกูเบิ่งออก
แม่เดือนมาก
เออ
ไม่ได้ผมก็ได้เด้แต่ว่าแบบนี้บ่บ่ได้น้ำหมูย้อนหยังย้อนไปตีตะกร้อ
อืม
เอ้ยกูจำบทอยู่ กูจำบทละครอยู่
บดเนี่ย
ก็เลยบ่ได้แต่งหน้าแม่แต่งแล้วส่วนดูดวงอยู่มื้อนี้บ่ว่างลำหาเรา
อย่ามาเล่นขนเขาสิ
อย่าเล่นขนหนู
อย่าเล่นขนหนู
อิจฉาครูนี่
โอ้พี่หลาคือใส่สูทสีแดงงามแต่ว่า
ขาวสีขาว
เอา
น้องนี่มักแต่อายหลายคักดอกอีหลีสำลีลาวดีนางมาเครวตานังไต่สวรรค์สันฟ้าขออาสาปีนป่าย ขอให้ได้คู่อายใจน้องบ่หวันกลัวหัวใจทั้งสี่ห้องของนางมอบไปพี่ ตราบจนชั่วชีวิต
อย่าหาย
ร้อยพันปีขอหัวไม้ใช้คนหูบ่เปลี่ยนแปลงพี่เอ๋ย
นี่คือนางเอกสาวอายุ 15 ปีนางเอกสาวจากแดนกิมจิน้องยูกิเพ็ญผกาฝากซื้อฝากเสียงพี่น้องซอยสนับสนุนครับ
มักอายหลายอีหลีมักอายหลายอีหลี เหมือนดังลีลาวดี ถวายชีวิตแด่เรวตา ถวายชีวิตแด่เรวตา